เราจะมาดูว่า EP นี้เนี่ย EQ เขาจะมีฟอร์มการเล่นยังไงครับ
คิวพร้อมไหมครับ
เอายังไง EQ สาดโดนไหมโอ้โหเก็บไปหนึ่งเอ้าโตน่าจะโดนพ่อก๊อฟเก็บครับดอกนี้แบงค์ยังไงครับยังซุ่มอยู่อ้าว EQ ยังไงสาดไปดอกนี้ยังไงหลบหลังเสายิงโดนไหมไม่โดนครับสาดมองมายังไงโอ้ยิงใส่บังเกอร์ยิงบังเกอร์เล่นหรือยังไงจะได้ผลไหม
คิวรอดิ
EQ อย่าพึ่งอ้าววิ่งไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว กลับมาก่อนคิวกลับมาก่อน สวัสดีครับ Nerf War 8 EP ที่ 3 ครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูมุมกล้องจาก EQ กันบ้างครับหลังจากที่ EP ที่2เนี่ยเราได้ดูมุมกล้องจากพ่อก๊อฟไปแล้วครับเราจะมาดูว่า EP นี้เนี่ย EQ เขาจะมีฟอร์มการเล่นยังไงครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สำหรับกติกาการเล่นนะครับถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูที่ EP 2 นะครับสำหรับการเริ่มต้นครับหัวหน้าทีมของทั้งสองทีมก็จะผลัดกันเลือกผู้เล่นทีละคนนะครับและในรอบแรกครับพ่อก๊อฟก็โดนเลือกให้อยู่สีแดงนะครับ
โอเคครับ
EQ ก็เช่นกันครับโดนพี่กิตเลือกให้อยู่สีแดงครับโดยในช็อตนี้เนี่ยเรียกเสียงฮาได้พอสมควรครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยพ่อก๊อฟกับ EQ โดนเลือกให้อยู่คนละข้างแล้วต้องยิงกันเองครับซึ่งคราวนี้พอได้อยู่ด้วยกันพี่แชร์ก็มีการแซวว่าพ่อลูกไม่ต้องมาฆ่าฟันกันอีกแล้วนะครับ
โอเคครับพี่คิวพร้อมไหมครับ ตอนนี้พ่อก๊อฟก็ติดกล้องตรงนี้พี่คิวก็ติดกล้องตรงนี้นะครับเราได้อยู่ทีมสีอะไรคิว นี่ได้อยู่ทีมสีแดงนี่ของพ่อตรงนี้
โอเคครับเราจะมาทำการพากย์กันไปสดๆกันเลยนะครับตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นที่ฐานครับก็ต้องเตรียมปืนครับเตรียมกระสุนเตรียมแม็กอ้าว EQ ยังไงเขาเดินไปไหนครับอ้าวโอ้โหลืมแม็กสั่งงานครับจะเล่นอยู่แล้วไม่เอาไปด้วยครับโอ้โหเราไปเยอะไปถึงไหนครับเนี่ยจะพกไปไหนเยอะแยะขนาดนั้นครับ โอเคไม่เป็นไรครับเอาเยอะไว้ก่อนครับดีกว่าไม่มีครับ เขาถอดแม็ก18ออกแล้วยังไง โอ้โหใส่แม็ก30ครับกะจะเอาให้ตายกันเลยทีเดียวครับผม ตาแรกต้องเน้นครับ
คิวพร้อมไหมครับคิว
ครับ EQ เตรียมความพร้อมเอาลุยลุยเอาครับ EQ วิ่งไหมครับเอาไม่ปิด EQ อ้าวพี่ฟุกโอ้โหยิงตายคนแรกครับสงสัยเมียเรียกกลับบ้านนะ เอายังไง EQ สาดโดนไหมโอ้โหเก็บไปหนึ่งเอาโอ้แล้วไปซ้ำทำไมครับโอ้โหจะขยี้ไปไหนแบงค์ยังไงนั่งหลบ EQ โผล่ไปยิงโอ้โหยังไงครับอ๋อกระสุนหมดครับวิ่งกลับฐานนี่มาเจอพี่ฟุกครับกับพี่แชร์ครับยืนรอนับต้องนับให้ถึง20ถึงจะไปใหม่ได้นะครับถ้าคนที่ตายแล้วต้องกลับมาเริ่มครับแต่ EQ กลับมาเอากระสุนเท่านั้นเองครับยังไม่ตายครับเอาครับไปลุยใหม่ครับครับหลบอยู่ยังไงซ้ายขวาเอ๊ะทำไมไม่มีใครเข้าไปไหนกันหมด ครับ EQ สาดโอ้โหสาดใส่โตครับโตโตโตโร่ครับไม่รู้โดนหรือเปล่าครับแต่โตน่าจะโดนพ่อก๊อฟเก็บครับดอกนี้แบงค์ยังไงครับยังซุ่มอยู่อ้าว EQ ยังไงสาดไปดอกนี้โอ้โห หนึ่งหนึ่งยิงไปยิงโอ้โหยิงเข้าเพดานครับเอาตอนนี้สาดมั่วไปเอาเจอพี่หนึ่งยังไงครับ EQ ต้องตั้งหลักครับพี่หนึ่งนี่ตัวโหดเอาดวลพี่หนึ่งโอ้โหเข้ากับบานครับลูกนี้ แอนเดอร์ซินไม่รับเย็บครับลูกนี้ยิงเข้าเต็มเต็มเอาออกมาเปลี่ยนแม็กหรือยังไงอ๋อตายพอดีครับแต่กระสุนยังเหลือขอออกไปสาดเอาสาดเขายิงอะไรครับนะ ยิงอะไรโอ้โหอ๋อยิงกะย้อยโดนหัวยิงยังไงโอ้โหโดนครับ ไม่ใช่เล่นครับลูกนี้ ยังไงครับกลับมาเอา กระสุนอีกครั้งเอายังเหลืออีกดอกนึงครับอ๋อเพื่อความชัวร์เปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับออกมาเจอพี่กิตหัวหน้าทีมครับ ยังไงคิวโอ้สาดจากตรงนี้สาดโอ้โหสาดโอ้โหโดนครับโอ้โหถือว่าเก็บไป3อ่ะแบงค์ทำไมลื่นล้มตรงนั้นครับ นี่ยังไม่ตายพี่คิวยังไง โอ้ยังไม่ตายครับแค่เปลี่ยนแม็กครับโอ้โห จากการสาดก็น่าจะหมดเร็วครับเขาวิ่งไปสาดอีกแล้วยังไงหลบหลังเสายิงโดนไหมไม่โดนครับคิวขอหลบบ้างเช็คกระสุนโอ้โหพร้อมครับพอไปสาดมองมายังไงโอ้ยิงใส่บังเกอร์ยิงบังเกอร์เล่นหรือยังไงโอ้โหวิ่งกลับอีกแล้วครับวิ่งมาทำอะไรครับต้องดูครับ โอ้โหเปลี่ยนแม็กครับโอ้โห เอาไหนดีเลือกไม่ถูกอันนี้แล้วกันโอเคครับได้แม็กคู่ใจแล้วยังไง โอ้ตอนนี้ฝั่งทีมอีคิวนี่เสียเปรียบครับโอ้โหวิ่งไปเป็นแผงยังไงครับโอ้แบงค์เดินกลับมา อีคิวยังไงโอ้โหยิงพี่แชร์ตั้งนั้นอีคิวข้างเดียวกันเฮ้ยโอ้เจอพี่หนึ่งโอ้โหสู้ไม่ไหวหลบก่อนอีคิวบอกพี่หนึ่งยังไงโอ้พี่หนึ่งยังอยู่เอาอีคิวหลบดีกว่าเจอพี่หนึ่งยิงกลางกระบาลอีกแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นครับช็อตนี้ก็ต้องวิ่งกลับมาแล้วครับมาช่วยกันนับครับอีคิวต้องนับให้ถึง20ถึงจะออกไปได้นะครับ ก็คือในทีมที่นั่งพักเนี่ยถ้านับถึง20ก็ออกพร้อมกันครับ ดูแล้วเนี่ยพ่อก๊อฟกับพี่แชร์น่าจะเปลี่ยนแผนนะครับดูแล้วเสียเปรียบ ต้องดูว่าจะทำยังไงครับตอนนี้ ยังใช้แผนเดิมครับอีคิวสาด ยังไม่ทันออกจากฐานก็หมดแม็กไปครึ่งหนึ่งแล้วไม่รู้เขาจะยิงอะไรครับอ๋อยิงขู่ครับนี่โผล่ไปแต่ปืนยิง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 โอ้โหไม่โดนครับเกือบโดนยิงสาดไว้ก่อนเผื่อลุกขึ้นมาโดนโอ้โหโดนครับโอ้โหลูกนี้เป็นผลครับมีพี่เดียวเดินมาหากระสุนครับโอ้โหคิวกลับมาเขาก็บอกเปลี่ยนแผนดีกว่าครับตอนนี้เวลาจะหมดแล้วต้องออกไปพร้อมกันครับมาดูว่าจะเล่นแผนไหนครับอีคิวก็ได้จะเตรียมกระสุนรอครับ โอ้โหแต่ละคนก็เตรียมกระสุนนะแบงก์ก็มาเตรียม เนี่ยพี่ฟุกก็อยู่ในพี่กิต ยังไงครับตานี้ ครับ เหมือนกับว่าจะรอให้ใกล้หมดเวลาแล้วบุกไปเป็นแผงครับแบ่งเป็นคนละครึ่งครับพอก็คุยกับพี่แชร์ครับ ยังไงครับจะได้ผลไหมอีคิวอย่าพึ่งอ้าววิ่งไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว กลับมาก่อนคิวกลับมาก่อนกลับมาเปี้ยงนี่ไงเข้ากลางกระบาลโอ้โหวิ่งหางจุกตูดกลับมาฟ้องพ่อไม่ทันครับไปทำไมครับไปคนเดียวพร้อมครับไปตามแผนครับครับอีคิวไปทางซ้ายพอเขาไปทางขวาครับอีคิวกับพี่กิตพี่แชร์อีคิวลุยยิงได้ไหมยังไงโอ้โหอีคิวหลบหลังพี่กิตดีกว่าบังเกอร์ใหญ่พอๆกับบังเกอร์ครับลูกนี้ยังไงโอ้คิวมาด้านซ้ายอ้าวยังไงอีคิวเจอพี่สาวโอ้โหยิงกลางหลังครับอีคิวนี่แน่พลิกกล่องครับโอ้โห แล้วยังไงครับหมดเวลาหรือเปล่าครับโอ้โหอีคิวพลิกกล่องสำเร็จเอายังไม่หมดเวลาครับอีคิวยิงพี่โตยังไงครับ โอ้โหหมดเวลาครับทีมอีคิวชนะครับนี่ครับประกอบก็มาแสดงความยินดีครับเราชนะไป 2-1 อีคิวบอกนั่นไงกล่องที่ผมพลิกไปเมื่อกี้ โอเคครับจบเกมครับเกมแรกชนะไปครับตอนนี้ก็พี่มหาโดครับพี่กิตครับนี่ก็มีการ tag team กันครับนี่พี่ปิวครับว่าเราชนะแล้วโอเคครับผม โอเคครับสำหรับ EP สุดท้ายครับ EP ที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นการรวมการเล่นตั้งแต่ แมตช์นี้เป็นต้นไปจนจบนะครับ เราก็เล่นตั้งแต่ 11 โมงเช้ายัน 1 ทุ่มเลยครับ เอาเป็นว่า EP หน้าเนี่ยเราจะรวมทุกยกเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าอยากดูคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Godfather.